ข้อความจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก ไม่มีชื่อ ไม่มีรูปโปรไฟล์ ข้อความเหล่านั้นไม่ใช่แค่การทักทาย แต่มันคือการติดตามเป็นเงา สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการกระจกซ่อนเงา กระผมทีทัศน์คนดีคนเดิม พร้อมนำเรื่องราวเกี่ยวกับความมืดดำในจิตใจของมนุษย์ มาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกัน ถ้าพร้อมแล้ว ผมจะเล่าให้ฟัง EP 20 เบอร์ที่ไม่รู้จัก เตย อาศัยอยู่บนชั้น 3 ในคอนโดเล็กๆ แห่งหนึ่งแถบชานเมือง เธอมีอาชีพเป็น content creator ที่สามารถทำงานได้จากที่บ้าน เธอจึงไม่ต้องเผชิญหน้ากับรถติดทั้งในตอนเช้าและตอนเย็น ทุกวันของเตยเริ่มต้นด้วยการตื่นมาสร้างคอนเทนต์ต่างๆ เช่นการรีวิวสินค้า การเป็นนายหน้าขายของออนไลน์ หรือการทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับหน้าที่การงานของเธอ ถ้ามีเวลาเหลือ เตยก็จะทำคลิปไว้ล่วงหน้า เพื่อที่จะได้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น แม้จำนวนผู้ติดตามจะมีไม่มากเท่าครีเอเตอร์คนอื่นๆ แต่เตยก็ตั้งใจทำทุกงานเต็มความสามารถ บางครั้งเธอก็ตั้งกล้องไลฟ์สดเพื่อทักทายผู้ติดตามเป็นการขอบคุณ แต่ความเป็น introvert ของเตยก็ทำให้เธอไลฟ์สดได้ไม่นาน และเธอไม่เคยเปิดเผยหน้าตาออกสื่อเลยสักครั้ง แม้จะมีผู้ติดตามเรียกร้อง เตยก็ได้แต่ขอโทษ เพราะไม่สะดวกกับการให้คนไม่รู้จักได้เห็นใบหน้า อันที่จริงแล้วเตยถือว่าเป็นคนสวยคนหนึ่ง ใบหน้ารูปไข่ขาวเนียน ตากลมโต ปากสีชมพูระเรื่อโดยธรรมชาติ ขนตางานโดยไม่ต้องดัด ผมดำขลับยาวถึงกลางหลัง แต่เตยก็ยังไม่อยากให้ใครรู้จักอยู่ดี
พ่อแม่ของเตยแยกกันไปคนละทางกันตั้งแต่เธอยังเล็ก เท่าที่จำความได้ เธอมีคุณป้ารับหน้าที่เป็นแม่บุญธรรม คอยดูแลทุกอย่างตั้งแต่เล็กจนโต เตยรักคุณป้าเหมือนเป็นแม่แท้ๆ และเตยไม่เคยถามหาพ่อแม่เลยแม้แต่ครั้งเดียว ทุกอย่างดูราบรื่นจนกระทั่งเหลือเวลาอีกเพียงเดือนเดียวที่เตยใกล้จะเรียนจบ คุณป้ากลับประสบอุบัติเหตุ ระหว่างขับรถไปซื้อของที่ตลาด และไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ในช่วงนั้นชีวิตของเตยดิ่งลงอย่างหนัก ความร่าเริงที่เคยมีหายไปในระยะเวลาสั้นๆ และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เตยกลายเป็นคนเก็บตัว หลังจากเสร็จงานของคุณป้า เตยรอจนตัวเองเรียนจบ แล้วตัดสินใจเดินทางออกจากบ้านเกิดมาหางานทำ และเธอก็ได้เป็นพนักงานที่บริษัทแห่งหนึ่งสมใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเตยรู้สึกเบื่อสังคมการทำงานในออฟฟิศ ทั้งการนินทากันลับหลัง การทำงานเอาหน้า หรือแม้แต่การประจบประแจง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เตยไม่ชอบ โดยความเป็นพนักงานระดับล่าง เธอไม่สามารถพูดอะไรออกไปได้ และวันหนึ่งเธอก็ยื่นใบลาออกหลังจากทำงานที่นี่ได้ 3 ปี ชีวิตของเตยไม่มีทั้งแฟน ไม่มีทั้งเพื่อนสนิท สิ่งเดียวที่อยู่กับเธอมาตลอดก็คือมะลิ ลูกแมวจรที่เธอเก็บมาเลี้ยงเมื่อตอนที่เตยย้ายมาอยู่ที่คอนโดนี้ใหม่ๆ ลูกแมวจรตัวนี้ตัวสั่นอยู่ใต้ต้นไม้ เพราะถูกคนใจร้ายไล่ตีมา เตยรู้สึกถูกชะตาก็เลยพยายามใช้เวลาอยู่หลายวัน กว่าจะหลอกล่อให้ลูกแมวจรตัวนี้ออกมาหาได้ เธอจับลูกแมวจรไปตรวจสุขภาพ พร้อมกับอาบน้ำจนสะอาด และทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ตอนนั้น จึงเรียกได้ว่า เตยมีแมวเป็นสมาชิกหนึ่งเดียวในครอบครัว วันแรกของความเป็นอิสระ เตยตื่นขึ้นมาตามเวลาเดิม แต่แล้วเธอก็นึกขึ้นได้ว่าไม่ต้องรีบร้อน เธอจึงนอนต่ออย่างสบายใจ ในวันเดียวกันนั้น เตยออกไปหาของอร่อยกิน ดูหนัง ทำอะไรที่อยากทำแล้วก็กลับห้องอย่างไร้กังวล เวลาผ่านไปเป็นอาทิตย์ เตยเริ่มมองหางานใหม่ที่ทำได้จากที่บ้าน เธอพบประกาศการรับสมัครงานมากมาย แต่เมื่อทักไปสอบถามทุกที่ล้วนมีเงื่อนไขที่ไม่ตรงกับการประกาศ เตยตั้งใจว่าจะไม่กลับไปทำงานที่ออฟฟิศอีกแล้ว เตยค้นหานานอยู่หลายวันจนรู้สึกท้อใจ เธอคิดว่าจะพักการหางานสักหน่อย แต่สายตาเหลือบไปเห็นประกาศหนึ่ง มีผู้คนให้ความสนใจไม่มากนัก เตยอ่านรายละเอียดก็พบว่าข้อมูลมีชื่อและที่ตั้งของบริษัท พร้อมกับข้อมูลติดต่อ เตยตัดสินใจโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทันที
สวัสดีค่ะ บริษัท Unbox Studio ค่ะ ปลายสายกดรับ สวัสดีค่ะ พอดีหนูเห็นประกาศรับสมัคร Content Creator ไม่ทราบว่าได้คนหรือยังคะ เตยสอบถาม โควต้าบริษัทรับ 4 คนค่ะ ตอนนี้ได้ 3 คนแล้ว หนูส่งเรซูเม่มาหรือยังคะ หนูตั้งใจว่าจะโทรสอบถามก่อนค่ะ เพราะหนูไม่แน่ใจว่ามันจะตรงตามที่ประกาศไหม บริษัทเราตรงปกแน่นอนค่ะ หนูมีอะไรสงสัยอีกถามพี่ได้เลยนะคะ หนูอยากรู้ว่าตำแหน่งนี้ต้องเข้าบริษัทไหมคะ อาจจะมีเข้ามาประชุมบ้าง แต่นานๆครั้งค่ะ ส่วนใหญ่เราประชุมออนไลน์อยู่แล้ว แล้วมีฐานเงินเดือนไหมคะ มีค่ะ ส่วนผลงานที่ครีเอเตอร์ทำออกมา จะได้รับส่วนแบ่งตามสัดส่วนค่ะ สวัสดิการล่ะคะ บริษัทของเราสามารถเบิกอุปกรณ์ทำงานได้ เจ็บป่วยเบิกได้ อยากเพิ่มความรู้ก็อบรมได้ 2 คอร์สต่อปี อาหารกลางวันฟรี 1 มื้อ ถ้าเข้าบริษัท ท่องเที่ยวประจำปี เงินโบนัส อันนี้คือคร่าวๆนะคะ เพราะมีอีกหลายอย่างเลยค่ะ เตยรู้สึกอึ้งกับสวัสดิการ เพราะนอกจากจะไม่ต้องเดินทางแล้ว ถ้าเธอเป็นพนักงานที่นี่ สิ่งที่จะได้รับเกินไปกว่าที่คิดไว้มาก หนูคะ สายหลุดหรือเปล่าคะ เตยเงียบจนปลายสายทักมา เธอจึงได้สติ อ๋อ อ๋อ ยังอยู่ค่ะ หนูตกใจกับสวัสดิการค่ะ
ถ้าหนูสนใจส่งเรซูเม่เข้ามานะคะ เดี๋ยวพี่จะรีบดูให้เลย แล้วเราจะได้นัดเจอกัน หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่อตรีทิพย์ ชื่อเล่นชื่อเตยค่ะ โอเคจ้ะ แล้วส่งมานะ ค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ เตยวางสาย แล้วรีบหันกลับไปปรับเรซูเม่แล้วส่งออกทันที
เช้าวันรุ่งขึ้น เตยได้รับการตอบกลับจากบริษัท Unbox Studio ให้เข้าไปสัมภาษณ์งานในอีก2วันข้างหน้า เตยรู้สึกตื่นเต้น เลยรีบออกไปหาซื้อเสื้อผ้าใหม่ และซ้อมบทสัมภาษณ์เป็นอย่างดี เมื่อวันนัดมาถึง เตยตื่นแต่เช้า แล้วรีบนั่งรถออกไปด้วยใจสั่นระทึก เธอก้าวเท้าช้าๆ แต่มั่นคง แล้วเดินตรงเข้าไปอย่างบริษัท พนักงานรักษาความปลอดภัยเปิดประตูให้ เตยก้มหัวอย่างขอบคุณ สวัสดีค่ะ หนูมาสัมภาษณ์งานค่ะ เตยยกมือไหว้พนักงานด้านหน้า น้องเตยใช่ไหมคะ พี่ชื่อพี่นาค่ะ เดี๋ยวน้องเตยไปนั่งรอตรงโซฟาก่อนนะคะ พนักงานสาววัย30ยิ้มให้ แล้วชี้มือไปยังโซฟาสีแดงที่อยู่เลยประตูไป เตยกล่าวขอบคุณและเดินไปอย่างว่าง่าย เพียงเวลาไม่นาน พี่นาก็พาเตยเดินขึ้นไปที่ชั้นสอง พี่นาเปิดประตูกระจกให้เตยเข้าไป เธอยกมือไหว้ผู้สัมภาษณ์สองคนที่นั่งอยู่ หนึ่งในนั้นผายมือไปที่เก้าอี้ว่างตรงหน้า สวัสดีครับ เชิญนั่งก่อนครับ เตยเลื่อนเก้าอี้แล้วนั่งลงอย่างสุภาพ สวัสดีค่ะคุณเตย ขอบคุณที่สละเวลามาสัมภาษณ์กับเรานะคะ พี่ชื่อแก้มเป็นประธานบริษัท และนี่พี่กรณ์น้องชายพี่เป็นรองประธาน สวัสดีค่ะคุณแก้ม คุณกรณ์ขอบคุณที่เรียกหนูมาสัมภาษณ์นะคะ รบกวนเล่าคร่าวๆ เกี่ยวกับตัวคุณเตยให้เราฟังหน่อยครับ ทั้งประสบการณ์และสไตล์การทำงาน เตยจบคณะมัลติมีเดีย และทำงานเกี่ยวกับโซเชียล เช่น เขียนบทความ ทำคลิปรีวิว และตัดคลิปสั้น เน้นเนื้อหาที่เข้าถึงง่าย ใช้ภาษาที่คนทั่วไปเข้าใจ และพยายามเล่าเรื่องให้มีอารมณ์ร่วมค่ะ ฟังดูดีเลยนะครับ แล้วคุณเตยชอบทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับ ส่วนตัวเตยชอบทำเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ เช่นรีวิวของใช้ การจัดบ้าน การเล่าเรื่องหรือแชร์ประสบการณ์ เพราะรู้สึกว่าคนอ่านนำไปใช้ได้จริงค่ะ เตยตอบแล้วยิ้ม งั้นก็ตรงกับที่เราตามหาอยู่ เพราะโปรเจกต์ใหม่ของเราเน้นการรีวิวที่จริงใจ คุณเตยคิดว่าคอนเทนต์แนวนี้ดีไหมคะ ได้ค่ะ เตยเชื่อว่าการรีวิวแบบนี้จะทำให้ผู้ชมไว้วางใจเรามากขึ้นค่ะ เยี่ยมเลยครับ ถ้าเรามอบหมายให้ทำคลิปรีวิวสินค้าชิ้นหนึ่งภายใน1วัน คุณเตยจะเริ่มยังไงครับ อันดับแรกเลยคือต้องศึกษาข้อมูลสินค้าให้ละเอียด ลองใช้จริง วางสคริปต์คร่าวๆ ถ่ายคลิปให้เห็นประโยชน์ แล้วก็ตัดต่อให้สั้นและกระชับ โฟกัสที่จุดขายให้ชัดเจนที่สุดค่ะ ปกติคุณเตยทำงานเป็นทีมได้ไหมคะ ที่ทำงานเก่าเตยรับจบแค่คนเดียวค่ะ แต่ถ้าต้องรับฟังความเห็นจากคนอื่นด้วย เตยก็ไม่มีปัญหาค่ะ ดีเลยค่ะ คุณเตยมีอะไรอยากถามเกี่ยวกับบริษัทเรา หรือหน้าที่งานบ้างไหมคะ ทำไมถึงรับคนในตำแหน่งนี้เพิ่มเหรอคะ แล้วต้องเข้าออฟฟิศไหมคะ เรามีโปรเจกต์ใหม่ และต้องการขยายทีมเพิ่ม คนที่มีอยู่งานล้นมือแล้ว ก็เลยต้องรับคนเพิ่มค่ะ ส่วนการเข้าออฟฟิศอาจต้องเข้าในช่วงแรกเพื่อทำความรู้จักกับทีม จากนั้นก็แล้วแต่สไตล์การทำงานค่ะ เตยได้ยินว่าที่นี่สามารถเบิกอุปกรณ์ทำงานได้ มีกำหนดไหมคะ สามารถเบิกได้เมื่อไหร่ เบิกได้ตั้งแต่เราตอบรับเข้าทำงานเลยครับ มีอะไรจะถามอีกไหมครับ ไม่มีแล้วค่ะ ถ้าได้รับโอกาส เตยจะตั้งใจทำงานให้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ผลการสัมภาษณ์จะแจ้งภายใน 2 วันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเช่นกันค่ะ เตยยกมือไหว้แล้วเดินออกมา เป็นไงบ้างคะน้องเตย คำถามยากไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ ยังไง เดี๋ยวพี่จะแจ้งผลให้ทราบนะคะ ถ้าผ่านจะได้เจอกันอีก ขอบคุณค่ะ เตยยกมือไหว้แล้วเดินทางกลับบ้าน
2 วันต่อมา เตยได้รับการแจ้งเตือนทางมือถือว่า เธอผ่านการสัมภาษณ์งาน บริษัทแจ้งว่าเธอต้องเข้าออฟฟิศเป็นเวลา1 เดือน จากนั้นจึงจะสามารถทำงานจากที่บ้านได้ เตยอ่านรายละเอียดทั้งหมดก็พบว่าที่นี่เหมาะกับตัวเองที่สุด เธอรีบ confirm กลับเพื่อยืนยันว่าเธอจะทำงานที่นี่ ทางบริษัทจึงนัดแนะวันเริ่มงาน ในวันนั้นเตยตื่นแต่เช้าแล้วเข้าออฟฟิศ เธอพบกับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาพร้อมกันนั่งอยู่ที่โซฟา เป็นผู้ชายสองคนและผู้หญิงหนึ่งคน เธอก็เป็นพนักงานใหม่เหรอ อายุเท่าไหร่ ชื่ออะไร หญิงสาวร่างเล็กผมสั้นคนนั้น พูดอย่างไม่มีหางเสียง เตยรู้สึกหงุดหงิดเล็กๆ เพราะไม่ชอบคนที่พูดจาเป็นกันเอง ทั้งๆที่ไม่รู้จัก แต่ก็ต้องเก็บอาการ อายุ 26 ชื่อเตย เตยตอบสั้นๆ เท่าเราเลย เราชื่อพลา เธอทำงานที่แรกหรือเปล่า ที่ที่สองแล้ว เหรอ เออนี่ คนนี้ชื่อพี่รุธอายุ 32 ส่วนพี่คนนี้ชื่อพี่จิว อายุ 29 เตยหันไปมองชายหนุ่มสองคนที่นั่งอยู่ข้างๆ คนชื่อรุธดูเป็นผู้ชายลักษณะภูมิฐาน สวมเสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาด ส่วนคนชื่อจิว สวมเสื้อแนวแฟชั่นหน่อยๆ ท่าทางเป็นคนขี้เล่น สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะ จิวเอ่ยปากสไตล์คนขี้เล่น เตยก้มหัวและยิ้มน้อยๆ แต่รุดนั่งนิ่งไม่พูดอะไรเพิ่ม เตยรู้สึกทุกข์ชะตา เพราะคิดว่ารุดน่าจะเป็นคนไม่ชอบยุ่งกับใครเหมือนเธอ เตย ขอช่องทางติดต่อหน่อยได้ไหมปลาเดินเข้ามาใกล้แล้วยื่นมือถือให้ เตย add ไลน์ตัวเองแล้วส่งมือถือคืน และเบอร์โทรกับช่องทางโซเชียลอื่นๆล่ะ ไม่สะดวกนะ ขอเบอร์ไว้หน่อยสิ เผื่อมีเรื่องด่วน ปลาส่งสายตาวิงวอน เตยรำคาญจึงกดให้ไป ขอโซเชียลส่วนตัวด้วยได้ไหม ไม่ล่ะ ขอโทษที เราไม่ค่อยได้เล่น เตยไม่ให้ เพราะไม่อยากให้ใครรู้จัก โอเค งั้นตามนั้น เธอแลกไลน์กับพวกพี่ๆด้วยสิ หลังจากพี่นาพาไปรู้จักกับรุ่นพี่ที่ต้องร่วมงานกันในทีม และเข้ารับการอบรมจนจบ เตยก็ได้กลับมาทำงานที่บ้านอย่างที่ฝันไว้ เธอไม่ต้องเจอหน้าเพื่อนร่วมงาน ไม่ต้องเดินทาง และได้อยู่กับเจ้ามะลิตลอดวัน
การทำงานของเตยดำเนินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีเบอร์แปลกๆ โทรเข้ามาในเบอร์สำรอง เตยไม่ได้รับในทันที เพราะเธอไม่เคยให้เบอร์นี้กับใคร เตยเอาเบอร์แปลกไปเช็คในระบบ แต่ก็ไม่พบว่าเจ้าของเบอร์เป็นใคร เตยจึงคิดว่าคงเป็นการสุ่มโทรเฉยๆ เมื่อเวลาผ่านไป เสียงแจ้งเตือนข้อความก็ดังขึ้น เตยไม่ได้สนใจ เพราะเธอกำลังแชทกับลูกค้าที่ค่อนข้างเอาแต่ใจอยู่ แต่เสียงแจ้งเตือนนั้นดังขึ้นไม่หยุด จนเตยต้องรีบปิดเสียง แล้วพยายามคุยกับลูกค้าต่อจนจบ จากนั้นเตยก็หยิบมือถือขึ้นมาดู ตัวเลขสีแดงปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เตยไล่ดูไปทีละข้อความ และนั่นทำให้เธอรู้สึกตกใจมาก เพราะข้อความเหล่านั้นเขียนว่า วันนี้ใส่เสื้อสีชมพูสวยมาก มัดผมแบบนี้ดูน่ารักขึ้นเยอะเลย คุยกับลูกค้ารายนี้เป็นยังไงบ้าง เธอเรื่องมากใช่ไหม ดีใจที่เธอจบงานได้ด้วยดี เย็นนี้เตยจะไปกินข้าวร้านป้าแก้วอีกหรือเปล่า อย่าไปที่ร้านพี่นบอีกนะ เหมือนเขาจะชอบเตย เตยทนอ่านข้อความได้ไม่หมด เธอโยนมือถือลงบนที่นอน แล้วหันซ้ายหันขวาเพื่อดูว่ามีอะไรแปลกปลอม แต่ก็ไม่มีอะไรที่แปลกตาเลย หัวใจของเตยเต้นระทึก เพราะไม่รู้ว่าเบอร์แปลกเบอร์นี้รู้เรื่องราวชีวิตของเธอได้อย่างไร วันต่อมาเตยใส่เสื้อคลุมแขนยาว สวมหมวก สวมแมสปิดใบหน้า เธอเดินเข้าร้านสะดวกซื้อ แล้วตุนอาหารสำเร็จรูปไว้จำนวนหนึ่ง เพราะตั้งใจว่าจะไม่ลงไปข้างล่างในเร็วๆนี้ เธออยากรู้ว่าเบอร์แปลกนั้นจะยังรู้ความเคลื่อนไหวของเธออีกหรือไม่ เวลาผ่านไป2-3วัน ไม่มีข้อความจากเบอร์แปลกเข้ามาอีก เตยรู้สึกโล่งใจ เพราะคิดว่านี่น่าจะเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดีระดับหนึ่ง ยังไม่ทันที่เตยจะสบายใจได้นาน เสียงโทรเข้าจากมือถือก็ดังขึ้น เตยใจสั่นแล้วเอื้อมไปหยิบมือถือขึ้นมาดู เธอถอนหายใจอย่างโล่งอก เพราะเบอร์นั้นเป็นเบอร์ของพี่นา สวัสดีจ้ะน้องเตย พรุ่งนี้ช่วงบ่าย คุณกรณ์นัดเข้าประชุมจ้ะ อ๋อ ได้ค่ะพี่นา พรุ่งนี้หนูเข้าไปนะคะ สวัสดีค่ะ
เตยเดินทางถึงบริษัทก่อนบ่ายเล็กน้อย เธอเดินไปทักทายรุ่นพี่ที่เคยเจอกันทางออนไลน์ ระหว่างที่รอก็เจอกับปลาที่เพิ่งเดินเข้ามาพร้อมกับจิว เตยมาเร็วจัง ไม่ทักมาเลยนะ ปลาทักทาย แต่เตยก็ได้แค่ยิ้ม น้องเตย เดี๋ยวประชุมเสร็จเราไปกินข้าวกันไหม จิวถาม เออ เตยอึกอัก เพราะไม่อยากไป แต่ก็มีเสียงหนึ่งดังมาจากด้านหลัง ไปสิ พี่ก็ไปเหมือนกัน รุดนั่นเอง เขาดูแปลกไปจากที่เจอวันแรก เพราะเหมือนเขาจะยิ้มเก่งขึ้น เห็นไหม พวกเราไปกันหมดเลย เตยไปเถอะนะ ปลาขอร้อง เตยเลยคิดว่าไปสักพักค่อยขอตัวก็ได้ เธอจึงตอบตกลง สวัสดีครับทุกคน ที่ผมเรียกมาประชุมวันนี้ เพราะจะบอกว่าทุกคนทำผลงานได้ดีมาก ดังนั้นโบนัสของโปรเจกต์นี้ ทุกคนจะได้รับร่วมกันภายในเดือนหน้า และผมเห็นว่าความสามารถของพวกคุณโดดเด่นมาก ผมเลยอยากมอบของขวัญให้ ถือเป็นการขอบคุณที่สร้างรายได้ให้บริษัทเรา ก่อนยื่นรายชื่อสถานที่ท่องเที่ยว พร้อมที่พักให้ทุกคน แล้วพูดตอบ พวกคุณตกลงกันได้เลยว่าอยากไปที่ไหน ผมจัดให้1 คืน 2 วันนะ ถือเป็นการพักผ่อน ทุกคนดูตื่นเต้นกับการพักผ่อน เว้นแต่เตยที่ไม่แม้แต่จะชายตามอง คุณเตย ไม่เลือกเหรอครับ ถ้าเตยไม่ไปได้ไหมคะทำไมล่ะครับ ผลงานคุณดีก็ต้องได้รับการตอบแทนสิ เตยไม่ค่อยอยากไปไหนนานๆค่ะ เตยต้องดูแลแมว เอาไปด้วยสิครับ แมวเตยไม่เคยออกไปไหน เตยกลัวว่ามันจะตื่นคนค่ะ งั้นไปฝากโรงแรมแมวดีไหม ผมออกเงินส่วนนี้ให้ได้นะ เตยขอไม่ไปเองดีกว่าค่ะ โอเค งั้นผมไม่บังคับนะ แต่ถ้าคุณเตยไม่ไป ทุกคนก็อย่าไปเลย มันดูเอาเปรียบคุณเตยเกินไป ทุกคนหันมามองเตยเป็นตาเดียวทำให้ความกดดันทั้งหมดตกอยู่ที่เตย น้องเตย ไปเถอะ ไม่งั้นพวกพี่จะอดไปนะ พี่กิ่งจากทีมกราฟิกวิงวอน จริงน้องเตย พวกพี่ทำงานกันหนักมาก โชคดีที่ทีมน้องเตยเข้ามาช่วย ขอพวกพี่ได้ผ่อนคลายบ้าง พี่หยกพุยบ้าง เตยไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยตอบตกลงอย่างไม่ค่อยสบอารมณ์ ถ้าเลือกเสร็จแล้วก็ช่วยรายงานผมทีนะคุณนา ขอบคุณครับ ทุกคนแยกย้ายได้ ก่อนหันไปบอกพี่นาที่นั่งอยู่ข้างๆ แล้วลุกออกไป
ที่ร้านอาหารหลังบริษัท ทำไมไม่ออกไปล่ะน้องเตย จิวถาม ตามที่บอกในห้องประชุมเลยครับ เตยตอบส่งๆ เอานะถือว่าไปผ่อนคลาย ปลาปลอบใจ เตยรีบตักข้าวเข้าปากเพื่อที่จะรีบกลับบ้าน มีรุดคนเดียวที่ไม่เสาสี หลังจากกินข้าวหมดจานแล้ว เตยก็ขอตัวกลับก่อน โดยไม่ต้องรอให้ใครอนุญาต เธอก้าวเท้ายาวๆ เพื่อไปขึ้นรถประจำทาง เมื่อถึงห้องพัก เตยล้มตัวลงนอนบนเตียง เธอรู้สึกเหนื่อยล้ากับสิ่งที่ต้องเจอ เสียงแจ้งเตือนมือถือดังขึ้น เตยกดดูและพบข้อความจากเบอร์แปลก วันนี้แต่งตัวสวยจังเลย อาหารร้านนั้นอร่อยไหม วันหลังไปด้วยกันนะ เตยรีบลบข้อความทิ้ง พร้อมทั้งบล็อกเบอร์แปลก อีกสักพักก็มีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นอีก เตยเปิดดูเป็นเบอร์แปลกอีกเบอร์ที่ส่งข้อความว่า ถึงจะบล็อกไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะ เตยหัวเสียแล้วบล็อกเบอร์ทิ้งอีก เตยตั้งใจจะเปลี่ยนเบอร์ แต่ก็ยังติดงานกับลูกค้า เธอคิดไม่ตก แต่ก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใคร เรื่องดำเนินไปจนวันท่องเที่ยวมาถึง เตยพามะลิไปฝากที่โรงแรม แล้วก็โบกแท็กซี่ไปยังสถานที่นัดหมาย หลายคนมารอก่อนเวลาแล้วนั่งพูดคุยอย่างสนุกสนาน แต่เตยไปแอบหามุมเงียบๆนั่งดื่มกาแฟคนเดียว เมื่อใกล้ได้เวลา เตยก็ลากกระเป๋าเดินทางเดินไปที่รถ แล้วเสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้น เตยนั่งลงบนเบาะแล้วเปิดดู ในครั้งนี้ไม่ใช่ข้อความ แต่เป็นรูปภาพของเธอที่นั่งอยู่ที่ม้าหินเมื่อสักครู่ เตยมองไปรอบๆ เพื่อหาคนที่ไม่น่าไว้วางใจ แต่ก็ไม่เห็นใครนอกจากพนักงาน เตยรู้สึกไม่สบายใจ จนปลาทัก เตยเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมหน้าซีดแบบนั้นล่ะ เปล่า ปวดหัวนิดหน่อย เตยโกหก เพราะไม่อยากให้ปลารู้เรื่องที่กังวลอยู่ เอายาไหม เรามีนะ ปลาควานหายาในกระเป๋า ไม่เป็นไร เรานอนพักสักหน่อยก็หายแล้ว เตยหันหน้าเข้าหน้าต่างแล้วหลับตาลง ปลาเลยไม่พูดอะไรอีก เวลาผ่านไป2 ชั่วโมง ทุกคนก็ถึงทะเลอย่างปลอดภัย พี่นาบอกให้พนักงานที่จับคู่กันเรียบร้อย มาเอากุญแจห้อง แล้วก็ให้พักผ่อนกันตามอัธยาศัย ก่อนจะนัดให้มาเจอกันในช่วงเวลากิจกรรม เตย เราไปเอากุญแจห้องมาแล้ว ได้ห้อง 403 นะ เตย ผู้ไม่ชอบเจอหน้าใคร ก็แกล้งป่วย แล้วก็นอนอยู่บนห้องเฉยๆ เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นภาพหน้าประตูห้อง เตยรู้สึกไม่ปลอดภัย จึงเตรียมตัวจะออกจากห้อง เธอรอจนได้ยินเสียงกลุ่มคนเดินผ่านหน้าห้อง ก็เลยเปิดประตูออกไป เตยมั่นใจว่าเธอเห็นหลังของรุดไว้ก็คิดว่าจะเรียกมาเดินเป็นเพื่อน แต่อีกใจก็คิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงกิจกรรมทำไมรุดจึงมาอยู่ที่นี่ อีกอย่างห้องพักของรุดอยู่ที่ชั้น 3 แล้วเขาขึ้นมาทำไม เตยระวังตัวมากขึ้นแล้วเดินไปยังกลุ่มพนักงานของตัวเอง เอาเตย ดีขึ้นแล้วเหรอ ปลาถาม อืม ไปกินข้าวกัน กิจกรรมจบแล้ว เตยพยักหน้า แต่เธอไม่ได้บอกว่าเห็นรุด ระหว่างกินข้าว เสียงแจ้งเตือนก็ดังอีก ภาพหน้าจอปรากฏภาพเธอกำลังกินข้าว
รูปทั้งหมดล้วนเป็นรูปที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน เตยรู้สึกอารมณ์เสียหนักกว่าเดิม เธอเงยหน้ามองไปรอบๆ พร้อมกับมององศาที่น่าจะเป็นมุมถ่ายรูป แล้วเธอก็เห็นว่าใกล้เคียงตรงนั้นมีรุดนั่งอยู่ เตยกัดฟันแน่น ในใจนึกโมโหที่เคยเข้าใจว่าเขานิสัยเหมือนกับตัวเอง สุดท้ายแล้วก็เป็นไอ้พวกโรคจิต เตยข่มอารมณ์โกรธไว้กับตัว
เตย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จไปเดินเล่นที่ทะเลกันก่อนนอนดีไหม ปลาชวน เราขึ้นไปนอนเลยดีกว่า ปลาไปเถอะ เตยปฏิเสธ แต่ก็นึกขึ้นได้ว่าไม่อยากอยู่คนเดียวก็เลยตอบตกลงไป คืนนั้นสองสาวเดินเล่นรับลมเย็นอยู่ชั่วครู่ แต่ลมหนาวที่พัดมาทำให้ปลาขอตัวไปเข้าห้องน้ำ เตยจึงยืนรออยู่เงียบๆ เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นอีก เตยรีบกดดู คราวนี้เป็นรูปที่เธอยืนอยู่หน้าห้องน้ำซึ่งอยู่ใกล้ๆลิฟต์ เตยรีบวิ่งไปยังลิฟต์ที่กำลังปิดตัวลง เธอกดปุ่มเปิดย้ำๆแต่ก็ไม่ทัน ลิฟต์จอดที่ชั้น 3 เตยทำท่าจะวิ่งขึ้นไป แต่ปลาออกมาพอดี เตยทำอะไร ปลาดูนี่ เตยตัดสินใจยื่นรูปให้ดู ปลายังงงกับเรื่องที่เกิดขึ้น ขึ้นไปบนห้องก่อน เราจะเล่าให้ฟัง เตยเลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ปลาฟัง ปลานิ่งเงียบไป เธอคิดว่าพี่รุธเหรอ เราคิดว่าใช่ ไปถามไหม เอาให้รู้ไปเลย เราจะไปเป็นเพื่อน เสียงเคาะประตูดังขึ้นหลายครั้งกว่าเจ้าของห้องจะมาเปิด เอาสาวๆ ลงมาถึงนี้มีอะไรให้ช่วยไหมครับ จิวถามอย่างอารมณ์ดี พี่จิว พี่รุธล่ะคะ อาบน้ำอยู่ มีอะไรหรือเปล่า เอาพี่รุธออกมาพอดี จิวเปลี่ยนเสียงเมื่อเห็นท่าทางจริงจัง มีอะไรหรอ รุธถามพลางเช็ดผม นี่มันอะไร ปลาชูมือถือแล้วถามแทนเตยที่ยืนตัวสั่น อะไรน่ะ จิวยื่นหน้ามาดูอย่างไม่เข้าใจ พี่ทำแบบนี้ทำไม เตยพูดบ้าง พี่ทำอะไร รุธถามด้วยเสียงเรียบๆ ก็นี่ไง ที่พี่แอบถ่ายเตย ทำไมถึงคิดว่าเป็นพี่ล่ะ เตยก็มีเบอร์พี่ไม่ใช่หรอ ตรวจสอบแล้วหรอ ว่าเป็นของพี่จริง ๆ แต่เมื่อกลางวันเตยเห็นพี่ที่ชั้น 4 ทั้งๆที่พี่อยู่ชั้น 3 และนั่นเป็นช่วงกิจกรรม เตยเถียง พี่ลืมมือถือก็เลยขึ้นมาเอา แต่พี่กดชั้นผิดก็เลยเดินลงบันไดแค่นั้นเอง เตยนิ่ง แล้วรูปที่แอบถ่าย พี่จะว่ายังไง ทุกรูปมันมาจากมุมที่พี่นั่น เตยตั้งสตินะ ถ้าไม่เชื่อ เอามือถือพี่ไปเช็คเลย อยากเช็คแบบไหนก็ได้ งั้นเอามาสิ เตยท้ารุดหยิบมือถือมาส่งให้ เตยเช็คอย่างละเอียด แต่ไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่ารุดเป็นคนทำ เอาเวลาที่มาโทษพี่ไปพักผ่อนนะ พี่ขอตัวนอนละ รุดปิดประตู เตยเดินกลับห้องด้วยความเจ็บใจ
คืนนั้นปลาที่เหนื่อยจากกิจกรรมก็หลับเป็นตาย ส่วนเตยได้แต่นอนพลิกตัวไปมา เธอจึงเดินไปรับลมที่ระเบียง ความเงียบในยามดึกทำให้ได้ยินเสียงคลื่นเป็นระยะ และเตยยังได้ยินเสียงคนคุยกันแว่วมาเบาๆแต่ชัดเจน คุณกรณ์ครับ เธอน่าจะรู้ตัวแล้วครับ ผมขอยกเลิกงานนี้ได้ไหม จะยกเลิกได้ยังไงกัน ฉันอุตส่าห์เช่าคอนโดเพื่อให้นายติดตามเธอได้ง่ายๆ แล้วที่พามาที่นี่ก็อยากให้นายทำให้เธอกลัว ผมขอโทษนะครับ แต่ผมไม่อยากทำแล้วจริงๆ ผมสงสารน้องเขา นายรู้ไหมว่าคนแบบนายหายากมาก ฉันอุตส่าห์หาคนที่ไม่เป็นที่สังเกตแล้ว ถ้านายยกเลิก ฉันจะไล่นายออก เสียงของอีกคนเงียบไป เตยไม่รู้ว่าเขาตอบตกลงหรือปฏิเสธ เตยกลับเข้าห้องและนอนไม่หลับจนถึงเช้า หลังจบทริปท่องเที่ยว เตยเขียนใบลาออกอีกครั้ง โดยไม่รอรับเงินโบนัสก้อนโตที่จะได้รับในเดือนถัดไป หลายคนตกใจพร้อมถามสาเหตุของการลาออก แต่เตยให้เหตุผลเพียงว่า เธออยากเปลี่ยนสายงานดูบ้าง เตยเก็บเสื้อผ้าและพามะลิกลับไปอยู่ที่บ้านเกิด ใช้เงินเก็บจำนวนหนึ่งเปิดร้านขายของเล็กๆ ในหมู่บ้าน พร้อมกับเป็นครีเอเตอร์แบบฟรีแลนซ์ เตยรู้แล้วว่าการเลือกสุขภาพจิตสำคัญกว่าจำนวนเงินที่ได้รับ แล้วคุณล่ะ คิดว่าการเลือกสุขภาพจิตสำคัญกว่าจำนวนเงินหรือเปล่า ขอบคุณที่รับฟัง รายการกระจกซ่อนเงา และขออภัยในการออกเสียงบางคำที่ผิดเพี้ยน ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ